นี่น้องเขามา <laughs> เขามาขอแลกกับพี่นะเออเขาขอแลกกับตัวไซล่า อ่ะเดี๋ยวพี่แลกกับน้องเขาหน่อยพอดีน้องเขาสนับสนุนให้พี่หาตั้งนานหาทั้งวันทั้งคืนนี่ได้มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอบคุณน้องเขาด้วยนี่น้องแคทนี่ขอบคุณครับ โอ้ยพี่หาทั้งวันหาข้ามวันข้ามคืนหาทั้งวันเมื่อวานตั้งแต่มันอัปเดตนี่จนน้องเขามาสนับสนุน <laughs> ได้แล้วอ่ะแป้เดี๋ยวเราไปทำรองเท้า speed boot กันดีกว่าไปครับน้องๆ พี่ได้ของครบมาแล้วจากการที่น้องเขามาสนับสนุนรองเท้าให้พี่ที่พี่หาทั้งวันทั้งคืนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงตัวรองเท้า speed boot ก็อย่าลืมมาคุยกับด็อกเตอร์นะครับมันจะขึ้น quest แบบนี้นะอ่านี่คือพี่หาครบแล้วเดี๋ยวมาคุยกับด็อกเตอร์เขาหน่อย นี่ไงหมอมันเข้ามาเลยอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูความต่างนะน้องเดี๋ยวดูความต่างนะดูความต่างเวลาพี่เดินนะอ่านี่คือตัวเดินปกตินะ โอ้มันเด้งเข้าเลยพี่ก็ไปมองหา เดี๋ยวดูเดี๋ยวพอพี่ใส่นะพอกดใส่ปุ๊บ โอ้ยเร็วขึ้นอยู่นะเร็วขึ้นเยอะอยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็มันก็จะมีผลกับตัว glider ด้วยครับอ่าเดี๋ยวพี่จะเปิดเดี๋ยวจะลองใช้ glider ให้ดูนะอ่ะเดี๋ยวลองแบบไม่ใส่อันนี้นะแล้วเดี๋ยวพี่ลองใช้ glider นะ อ่ามันก็เร็วประมาณนึงอยู่นะเร็วใช้ได้อยู่นะเร็วประมาณนึงอยู่ อ่าเดี๋ยวพี่ลองใส่ตัว speed boost เข้าไปด้วยแล้วก็ใช้ glider ด้วยอ่าเดี๋ยวดูดิมันเร็วขึ้นเยอะเลยนะต่างกันอยู่นะ เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เร็วขึ้นเร็วขึ้นอ่ะเดี๋ยวพี่ก็จะสรุปให้ทั้งสามจุดนะครับว่ามีตรงไหนบ้างแล้วก็อุปกรณ์แต่ละอันน่ะที่ด็อกเตอร์มันให้เราไปหามีตรงไหนบ้างแล้วก็พี่จะบอกจุดเลยว่าตรงไหนที่พี่ตกได้กันนะแล้วก็ตัวบูทด้วย ก็จะมีจุดตรงไหนบ้างเดี๋ยวพี่จะบอกให้หมดเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอันแรกกันก่อนเลยครับอันแรกก็คือ Speed Core เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับน้องไปที่เกาะ Sunstone กันเลยครับนี่ไปที่เกาะ Sunstone อ่านี่พอน้องมาถึงเกาะ Sunstone แล้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวพี่จะบอกเลยว่าตรงจุดที่พวกพี่นะครับตั้งแต่อัปเดตมาแล้วตกกันได้นะคือมุมนี้เลยนี่มุมตรงนี้เลยนะของเกาะ Sunstone นี่มุมนี้เลย ซึ่งน้องต้องดูนี่เลยนะ ระวังไปโดนวงปลานะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนี่พยายามตกช่วงเนี้ยเนี่ย เนี่ยพี่จะยืนตกกันตรงนี้แหละที่ได้กันมาซึ่งไอตัวที่ได้นี่ก็คือตัวนี้ Speed Core อันนิดเดียวเอง <laughs> มองได้ไม่เห็นเลย อันนิดเดียวอ่ะเดี๋ยวพี่ยกอย่างนี้ให้ดู <laughs> เป็นแผ่นกลมๆเล็กนิดเดียวเอง อ่านี่คือตัว Speed Claw นะน้องๆอ่าเดี๋ยวดูไปดูตัวต่อไปกันครับตัวต่อไปก็คืออ่า Rocket Field Rocket Field เนี่ยจะอยู่ที่เกาะเห็ดครับไปไปดูที่เกาะเห็ดกันเกาะเห็ดเกาะเห็ดน้องเขามาพอดีเลย <laughs> นี่นี่มุมนี้ครับที่พี่ตกได้คือมุมนี้นะเนี่ยพี่ยืนอยู่ใต้เห็ดกับต้นไม้ใหญ่นี่แหละที่พี่ตกกันอะ แล้วได้สองคนด้วยนะได้ติดติดกันเลยคือมุมนี้เลยเนี่ย อ๋อมันโดนวงปลาด้วยนี่ว่า เออก็นั่นแหละก็แสดงว่าโดนวงปลาก็ไม่เกี่ยวละสิก็โอเคก็ตามนั้นนะน้องก็คือจริงๆมันตกตรงไหนก็ได้แหละแต่พี่จะมาบอกจุดที่พี่ตกได้ไง เนี่ยแหละคือมุมนี้แหละ พี่ตกกันได้สองคนเนี่ยยืนตกกันมุมนี้เลย อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Rocket Fuel นะนี่ Rocket Fuel นี่เป็นสีแดงๆ ก็คือก็จะซ้อนกับตัวเรซินนั่นแหละคือความยากก็คือบางทีมันจะติดตัวเรซินมาเนี่ยแหละเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างนี้เลยเป็นสีแดงๆเป็นก้อนๆอย่างนี้ขึ้นมาเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปครับคือเดี๋ยวพี่จะบอกให้ละกันตัวตัวตรงกลางทะเลนะที่พี่ตกกันได้อะมันจะมีอยู่สองจุดครับจุดแรกเราก็มาตรงหลังเกาะซันสโตนก่อนครับน้องก็คือจุดที่เราดำน้ำไปตรงบ่อน้ำกรดกันนั่นแหละน้องๆเออพี่จะมาตกกันตรงนี้แหละน้องๆที่มาเล่นกับพี่ที่เขาตกกันได้ก็คือมีจุดนี้ครับจุดไอ้ตรงนี้เลย จุดที่เราดำลงไปเนี่ยไอ้มีจะมีไอ้ตัวแท่งแดงๆเนี่ยเนี่ยแหละตรงนี้แหละเนี่ยโยนได้เลยเพราะมันเป็นตรงกลางทะเลเหมือนกันครับจุดเนี้ยมีน้องได้ครับมีน้องๆเขาได้กันอยู่หลายคนอยู่แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่พวกพี่ใช้กันครับเดี๋ยวพี่พาไปดูตรงกลางทะเลนะตรงจุดโอเชียนนะนี่ก็คือเราจะยึดนี่นะเราจะยึดสามเกาะนะก็จะมีเกาะเทอราพิน เกาะลอสลิสเบย์แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงในที่เรามาเรียกผีกันน่ะเนี่ยพี่จะตกกันจุดตรงนี้แหละเนี่ยให้มันอยู่ระหว่างสามอันเนี้ยตรงนี้แหละเนี่ยมีน้องเขาก็ตกได้ครับจากจุดเนี้ยแหละ แล้วก็ยาวไปจนถึงเนี่ยก่อนถึงหน้ามูสูเนี่ยช่วงเนี้ยได้หมดเลยครับแต่ว่ายึดหลักก็คือสามเกาะเนี่ยสองจุดกลางทะเลเนี่ยมันสามารถตกได้นะจุดอื่นถ้าใครมีอีกก็แชร์แชร์กันละกันนะแต่ว่าอันเนี้ยคือสองจุดที่พี่ยืนยันได้นะเพราะว่าน้องๆเขาตกได้กันจากตรงนี้แหละตรงจุดนี้ก็คือจุดที่เป็นจุดที่ได้ตัวบูสต์นะครับนี่ที่น้องๆเขาตกมาได้นี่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  อ่ะทั้งสามจุดก็พี่ก็จะบอกจุดที่พี่ตกกันได้นะแล้วก็จุดที่น้องๆเขาตกกันได้ให้ทุกคนฟังแล้วนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับน้องๆยังไงก็ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ